โดยเราเตอร์รุ่นนี้นะคะจัดอยู่ในเราเตอร์หมวดหมู่ที่มีการประมวลผลแบบสูงและก็แรงมากๆเลยค่ะ มี clock ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่สองกิกนะคะ แล้วก็มี Core ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ สิบหก core ค่ะ ใส่แรมเข้ามานะคะ ให้อยู่ในรุ่นนี้เนี่ยถึง สิบหก จี บี เลยค่ะ
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมา Unbox อุปกรณ์เราเตอร์นะคะ พร้อมทั้งแนะนำคุณสมบัติของอุปกรณ์นั้นๆนะคะ จะเป็นรุ่นไหนแล้วก็แบรนด์อะไรนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ที่เราจะนำมา unbox กันในวันนี้นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์เราเตอร์จากแบรนด์ Mikrotik ค่ะ กับรุ่น ซี ซี อาร์ สองหนึ่งหนึ่งหก สิบสอง จี สี่ เอส Plus นั่นเองค่ะ อยู่บนโต๊ะตอนนี้แล้วนะคะ โดยเราเตอร์รุ่นนี้นะคะ จัดอยู่ในเราเตอร์หมวดหมู่ที่มีการประมวลผลแบบสูงและก็แรงมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราเตอร์รุ่นนี้นะคะ มี clock ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่สองกิกนะคะ แล้วก็มี Core ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ สิบหก core ค่ะ แถมทาง Mikrotik นะคะ ก็ยังใส่แรมเข้ามานะคะ ให้อยู่ในรุ่นนี้เนี่ยถึง สิบหก จี บี เลยค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ จะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับคู่มือค่ะ มีสายไฟนะคะ สาย power สองเส้นค่ะ มี rack mount นะคะ สองอัน แล้วก็เป็นอุปกรณ์สำหรับยึด rack mount นะคะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะคะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ ซี ซี อาร์ สองหนึ่งหนึ่งหก นะคะ สิบสอง จี สี่ เอส Plus นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยเขามีพอร์ตอะไรมาให้บ้าง อุปกรณ์รุ่นนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีพอร์ต LAN Gigabit สิบสอง พอร์ตค่ะ แล้วก็มีพอร์ต เอส เอฟ พี Plus นะคะ ที่มีความเร็ว สิบ กิกะบิตนะคะ ถึง สี่ พอร์ตเลย เพื่อที่จะรองรับ network นะคะ ระดับ สิบ กิกค่ะ และตัว ซี ซี อาร์ สองหนึ่งหนึ่งหก สิบสอง จี สี่ เอส Plus ตัวนี้นะคะ มีฟีเจอร์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ โดยอุปกรณ์รุ่นนี้นะคะ มีความเร็วในส่วนของการทำ routing นะคะ เฉลี่ยเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเทียบกับรุ่น ซี ซี อาร์ หนึ่งศูนย์สามหก สิบสอง จี สี่ เอส อี เอ็ม นะคะ อีกทั้งนะคะ รุ่นนี้เนี่ยยังรองรับนะคะ เราเตอร์ โอ เอส ที่เป็นเวอร์ชันเจ็ด ด้วยค่ะ ที่รองรับการประมวลผล routing นะคะ แบบ บี จี ที เร็วถึง หก เท่าเลยค่ะ เมื่อเทียบกับ เราเตอร์ โอ เอส เวอร์ชันหก นั่นเองค่ะ หากลูกค้าทุกท่านนะคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็มีความสนใจนะคะ ในอุปกรณ์เราเตอร์รุ่นนี้นะคะ จากแบรนด์ Mikrotik เนี่ย ตอนนี้นะคะทาง Easy Network เองเนี่ยมีสินค้าพร้อมส่งเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยต้องการที่จะปรึกษานะคะ วางระบบ network นะคะ ให้กับองค์กรของทุกท่านเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network ได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท co ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network ค่ะ Line Official Account at Easy Network แล้วก็ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Can hear it a little bit right now. They're kind of giving the drummers some room. Low.